ดูตัวอย่างนางวิสาขาเพิ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อผัวเป็นมิจฉาทิฏฐิกล่าวร้ายด้วยประการทั้งปวง ขับให้เธอออกจากบ้านเธอบอกกับเธอไม่ไป เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วจะต้องชำระกันเสียก่อน เมื่อชำระเธอชนะแล้วเธอก็ทำท่าจะกลับคือเตรียมตัวกลับในที่สุดพ่อผัวก็ต้องง้อเขาไว้ นี่เราจึงเอาอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าและนางวิสาขา อธิกรณ์เกิดขึ้นที่ไหนถ้าอธิกรณ์ยังไม่ระงับเพียงใดในฐานะที่เราเป็นผู้บริสุทธิ์ เราจะยังไม่ไปจากที่นั้น แม้แต่ตัวของเราจะตายก็ตามที เราจะยึดหลักคุณธรรมขององค์สมเด็จพระจินสีไว้ที่นี่เอาไว้ด้วยชีวิต เราจงอย่าหนักใจในคณะในพวกพ้องไม่มีความจำเป็น เรา